ถ้าไม่มีพี่เอ๋ไพโรจน์เนาะ ก็คงไม่มีปัทมาปานทอง รู้สึกสำนึกในบุญคุณเนี้ยตลอดเวลา ถ้าไม่มีพี่เอ๋ไพโรจน์ให้โอกาสพี่ถึงสองครั้ง ไม่รู้จะเรียกบุญคุณนี้ว่าอะไร มันมากกว่า มันเหมือน มันเหมือนพ่อแม่เราคนหนึ่งที่ให้กำเนิดเรามา แล้วพี่ยังติดค้างบุญคุณนี้อยู่ เหมือนพ่อตายจริงๆ
พี่คะวันนี้มาลาคุณอา
ครั้งสุดท้าย ไม่มีอีกตั้งหลายวัน พี่ยังมาได้อีกหลายวันค่ะ
อ๋อ ได้พูดกับคุณอา
พี่ก็ได้บอกพี่เอ๋ไปว่า เอ่อ พี่ได้มาส่งพี่เอ๋นะคะ มา มารดน้ำทำความเคารพ แล้วก็มาขออโหสิกรรม ในสิ่งที่ผ่านมาอะไรที่แบบอาจจะแบบเคยมีกระทบกระทั่งกัน หรือว่าอะไรก็มาอโหสิกรรมให้กันในวันสุดท้าย
เพราะว่าอย่างคุณอาที่บอกว่าคุณอาเป็นคนที่พาเข้าวงการ เป็นคนสำคัญเป็นคนที่
ก็คือว่าจริงๆต้องพูดว่าถ้าไม่มีพี่เอ๋ไพโรจน์เนาะ ก็คงไม่มีปัทมาปานทอง เพราะว่าชื่อเนี้ย จริงๆชื่อเต็มของพี่คือปัทมาวดี แล้ว แล้วตอนหนังใกล้ๆจะฉาย พี่เอ๋ก็พูดว่า โอ๊ย ปัทมาวดีมันยาวไป มันเชย มันเหมือนนางเอกลิเกอย่างเงี้ย พี่เอ๋บอก ก็ตัดวดีออกก็เหลือเป็นแค่ปัทมาปานทอง ก็คือ ก็รู้สึก รู้สึกสำนึกในบุญคุณเนี้ยตลอดเวลา แล้วพี่ก็จะมักจะบอกกับทุกคนว่า ถ้าไม่มีพี่เอ๋ไพโรจน์ให้โอกาสพี่ถึงสองครั้ง สองครั้งจริงๆนะคะ ในวัยที่พี่ประมาณเก้าขวบหนึ่งครั้ง แล้วก็อีกครั้งหนึ่งพี่เอ๋ทำหนังที่ทำหนังใหญ่เอง พี่เอ๋ก็มาตามพี่กลับไปเล่น เป็นนางเอก พี่ก็คือไม่รู้จะเรียกบุญคุณนี้ว่าอะไร มันมากกว่า มันเหมือน มันเหมือนพ่อแม่เราคนหนึ่งที่ให้กำเนิดเรามา แล้วก็แบบ โอเค ในช่วง ในช่วงกลางทางอาจจะไม่ได้เจอกัน เพราะว่าทุกคนก็มี มีภาระ มีชีวิตของตัวเองที่จะต้องไปสู้รบกับชีวิตตัวเองเนาะ แต่ แต่พอพี่อะ ได้ เหมือนชีวิตเราเริ่มผ่อนแล้ว เราก็เริ่มสบายขึ้น เราก็เริ่ม เริ่มมีเวลาให้คนรอบข้าง ให้ครู ให้อาจารย์ ให้เพื่อน ให้อะไรมากขึ้น แต่แบบ พี่เอ๋กลับไม่รอแล้วไง พี่เอ๋ก็คือหนีไปก่อน หนีสบายไปก่อนแล้ว พี่ก็เลยรู้สึกว่า พี่ยังติดค้างบุญคุณนี้อยู่
ในวันที่พี่ดี้ได้รับโอกาสในตอนนั้น
ค่ะ ใช่พี่ถือว่าพี่โชคดีที่ได้โอกาสนั้นถึงสองครั้ง
พี่
มัน มันหายากมากนะ การที่เราจะอยู่ๆจะได้เป็นดาราเลยเนี่ย มัน มันไม่ มันเหมือนฝันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาเอ๋แนะนำหรือว่าบอกอะไร พี่ดี้บ้าง
พี่เอสอนทุกอย่างค่ะ สอนการแสดงสอนพาให้ภรรยาคือพี่พรนะคะ พาไปลดความอ้วน พาไปซื้อเสื้อผ้าคือแบบ คือถ้าพ่อแม่ให้กำเนิดเรา พี่เอ๋กับพี่พรก็เป็นคนที่ให้กำเนิดเรา อย่างน้องเบสเนี่ยก็คืออุ้มมาตั้งแต่แบบเบาะ
ค่ะ
เพราะว่าพี่ก็จะเข้าไปคลุกอยู่ที่บ้านเลิกเรียนตอนเย็น พี่ก็ต้องนั่งรถไปที่บ้านพี่พรพี่เอ๋นะคะ ไปเรียนการแสดงไปลดความอ้วนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกที่พี่เอ๋เจอกับพี่ดี้ค่ะตอนนั้นเห็นว่า ยังไงคุณแม่คนฝากเข้าวงการ
มันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากก็คือพี่เอ๋ดังมากตอนนั้น
ค่ะ
ในสามภาควัยอลวนรักอุตลุดแล้วก็อุตลุดบัมอะไรสักอย่างเนาะแล้วก็พี่อ่ะก็วิ่งไปดูดารา เพราะว่าพี่เอ๋อะค่ะ เอารถมาซ่อมแถวบริเวณที่แม่พี่ขายของ
ค่ะ
แล้วพี่อ่ะก็ได้ยินเขาตะโกนกันว่าเอ้ยไพโรจน์มาไพโรจน์มาเราก็วิ่งไปดู แล้วก็ด้วยความที่คนจนอะนะคะก็ก็รู้สึกว่าเหมือนแม่ก็คงพูดไปแบบไม่ได้คาดคิดว่าว่ามันจะได้ แม่ก็บอกว่าพอพี่เอ๋เดินผ่านหน้าร้าน แม่ก็บอกว่าคุณไพโรจน์คะฝากน้องเล่นหนังด้วยคน พี่เอ๋เขาก็หยุดมองพี่แต่คือพี่อาจจะโชคดีคือพี่เป็นเด็กออกฝรั่งฝรั่งนิดนึงผมหยิกหยิกแก้มยุยยุยแดงแดงพี่เอ๋ก็ถามพี่ว่าเล่นได้เหรอเราอ่ะพี่ก็บอกเล่นได้ค่ะไม่เป็นเด็กไม่กลัวคนเนาะ
ค่ะ
แล้วก็พี่เอ๋ก็เออโอเคแล้วพี่เอ๋ก็ไปเราก็คิดว่าทุกอย่างมันคือจบไม่มีอะไรแล้วก็คือจบเราก็เรียนหนังสือช่วยแม่ขายของไปตามชีวิตเราผ่านไปไม่นานไม่นานจริงๆไฟว์สตาร์ค่ะส่งคนมาตรงที่แม่ขายของอะค่ะแล้วก็ให้พี่ไป test หน้ากล้องตอนนั้นพี่ประมาณ แปดเก้า ขวบเรียนอยู่เกษมพิทยาพี่ก็แบบอะไรคือ test หน้ากล้องก็คือไม่รู้จักเนาะแต่ก็อ่ะไปเขาให้ทำอะไรก็ทำก็ไปบ้านคุณลุงสักกะก็สรุปก็คือได้เล่น
อ่า
อ่ะก็ได้ก็ไม่ได้เจอพี่เอ๋อีกเลยเพราะว่าพี่เอ๋ก็คือทำงานของพี่เอ๋เราก็คือทำงานของเราแล้วเราก็เด็กมากอ่ะไม่รู้ว่าต้องทำอะไรกับสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
เรื่องนี้พี่เอ๋เป็นคนฝากฝากมาใช่ไหมคะให้พี่ดี้ไป
ใช่
test หน้ากล้อง
เหมือนพี่เอ๋คงไปบอกที่ไฟว์สตาร์ค่ะว่ามีเด็กอย่างนี้อย่างนี้อยู่ตรงนี้นะสนใจไหมไปเอามาดูซิอะไรเงี้ยเพราะรูปถ่ายก็ไม่มีไม่ไม่เหมือนสมัยนี้ที่มีมือถืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่ก็โอเคก็ไป test นะก็เอาได้เล่นก็จบไปเล่นหนังเรื่องแรกเสร็จแล้วพี่ก็กลับมาเรียนหนังสือต่อก็จบก็คิดว่าจบไม่จบไงพอผ่านไปเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองอีกห้าปีพี่เอ๋กลับมาตามที่เดิมให้ไป test หน้ากล้องเล่นเด่นหนวดพ่อตาเป็นหนังเรื่องแรกของพี่เอ๋
อ๋อ
ผ่านมาเองพี่ดี้ได้ทราบอาการป่วยของพี่เอ๋บ้างไหม
คือตอนที่พี่ถ่ายละครกับพี่เอ๋อยู่เรื่องของช่องเจ็ดนะคะ เรื่องมาดามบ้านนา ก็พอจะทราบว่าพี่เอ๋อะทำบายพาสมาแล้ว แต่คือเราอะก็เข้าใจว่าทำบายพาสแล้วมันก็คือ มันก็คือดีแล้วเนาะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็พอหลังๆเราก็คือไม่ได้คุยกันเรื่องเจ็บป่วยอีกเลย เพราะว่าคือใน ในความเป็นพี่กับพี่เอ๋อะค่ะ มันจะมีความเคารพที่มากมายอยู่ แล้วก็ไม่ เราจะไม่กล้าพูดเล่นเหมือนเพื่อนใน เพื่อนดาราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะรู้สึกเกรงใจ เราจะแบบเป็นเรื่องเป็นราวมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
การจากไปสร้างความเสียใจให้กับพี่ดี้มากเลย
เพราะทุกอย่างมันกะทันหันมากเลยค่ะ
เหมือนพ่อตายนะ
อืม
เหมือนพ่อตายจริงๆ พออ่านไลน์แล้วก็คือยืนร้องไห้ แล้วก็แบบไม่จริงหรอก เขาคง เดี๋ยวนี้ข่าวปลอมมันเยอะ ก็เลยโทรหาเบส เบสบอกจริง ก็คือแบบ เมื่อวานทั้งวันก็คือแบบ อืม มันก็คงเปลี่ยนอะไรไม่ได้ เราก็ต้องรับ รับรู้ แล้วก็เรามีชีวิตอยู่ ตอนนี้เหมือนพี่เอ๋เป็นตัวอย่างให้ทุกคนว่า อย่าดูว่าร่างกายเราแข็งแรงภายนอกนะคะ เราก็ต้องดูแลภายในร่างกายของเราด้วย แล้วก็อย่าประมาท เพราะว่าหัวใจอะค่ะ มันสามารถเสียได้ทุกขณะจิตจริงๆ
ไม่ทันได้ถาม
เห็นบอกว่ายังมีความรู้สึกว่ายังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณพี่เอเลย
แต่ก็คือแบบ
เราอยากทำอะไรเป็นการตอบแทน
พี่อะ พี่อะก็รู้สึกว่าแบบในระหว่างทางอะ พี่เวลาพี่เอ๋ทำละครนะคะ พี่ก็จะได้ไปเล่นไปช่วยเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ว่าเป้าหมายจริงๆของพี่อะ พี่อะตั้งเป้าไว้ว่าปีเนี้ยต้องไปสวัสดีปีใหม่พี่เอ๋ จะโทรไปพูดว่าอะไรดี พี่เอ๋คะ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่กล้าอะ ก็เลยแบบ เอ๊ะ เขาอยู่ไหนเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย แบบ ก็รู้สึกติด ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ก็คือไปไหว้พี่พรภรรยาพี่เอ๋แทนได้ ก็คือดูแลน้องๆไป
เสียใจ
อืม
เสียดายไหมคะกับกับสิ่งที่เราอยากทำแต่วันนั้นไม่กล้าทำ
เสียดาย บอกตัวเองเลยว่าจากวันนี้จะไม่รออะไรอีกแล้ว
อืม
ถ้าอยากทำอะไรต้องทำ จะไม่รู้สึกว่า โอ้อย่าเลยเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อย่างนั้นน่ะ มันคาใจมาก มันคาใจมากจริงๆว่าแบบ เราอะไปไหว้คนได้ตั้งเยอะตั้งแยะ
อืม
เราอะมี มีความสามารถเราเดินได้เราขับรถไปได้ แต่เราอะแค่เราไม่มีความกล้า ที่เราอะจะไปบอกว่าพี่เอ๋ขาวันนี้พี่เอ๋อยู่ไหนคะ จะเข้าไปสวัสดีปีใหม่ ไม่กล้า มัน มันฟังแล้วมันไม่น่าเชื่อ แต่มันคือเรื่องจริง เพราะว่าแบบ เหมือนพี่โตมากับพี่เอ๋ที่ พี่เอ๋จะเป็นคนเงียบๆเนาะ สมัยก่อน จะไม่ค่อยคุยเล่น และพี่ก็จะคุยเล่นแต่กับพี่พร แต่กับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะกลัว กลัวและเกรง
อืม
มากกว่า
คือนับถือ
ขนาดตอนที่กลับมาเล่นละครกับพี่เอ๋เรื่องแรกอะ ผ่านไปแบบเป็นสิบปีแล้วเนาะ พี่แบบ <sighs> แรกๆก็คือแบบ พูดบทไม่ได้เลยอ่ะมันเกร็ง มันเหมือนเราอ่ะเกรงเกรงอาจารย์เกรงบารมีคือเกรงไปหมดอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบผ่านไปสักคิวแรกคิวที่สองก็เริ่มดีขึ้น แต่ระหว่างเดย์ก็ไม่ได้คุยเอิญหยอกก็นะ พี่เอคะสวัสดีค่ะแล้วก็พี่เอเขาก็ไปใช้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความ เคารพรักมากกว่าความแบบสนิทแบบ หยอกเอิญน่ะ
สิ่งที่พี่ดี้นับถือศรัทธาในตัวพี่เอ๋ที่เรานำตรงนี้แบบมาเป็นต้นแบบเนาะให้เราคือเรื่องอะไรคะพี่ดี้
พี่เอเป็นต้นแบบของความพยายาม
ค่ะ
พี่เอพยายามทำทุกอย่างตั้งใจทำทุกอย่างแล้วสิ่งที่พี่อ่ะ ได้มาจากพี่เอเลยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือพี่รู้สึกว่าโอกาสเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคน ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่มีโอกาสพี่จะให้โอกาสกับคนอื่นเหมือนที่พี่เอง ก็เคยได้รับจากพี่เอ มันสำคัญที่สุดนะคะต่อให้เรามีฝีมือแต่เมื่อไหร่ที่เราไม่เคยมีโอกาสเราจะไม่ได้แสดงมันออกมา
อยากพูดอะไรถึง คุณเอ๋ครับ
คุณพ่อเนาะพี่ดี้นับถือคุณพ่อคนที่สองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าพี่เอ๋อะค่ะสบายไปแล้วแล้วก็ที่เหลือเมื่อกี้ก็คุยกับเบสว่า มีอะไรที่พี่ช่วยได้บอกพี่พี่ทำเต็มที่ถ้าพี่ช่วยได้ ก็ไม่ต้องเกรงใจอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็รู้สึกว่า เราก็ได้จากพี่เอ๋มาเยอะหมายถึงว่าพี่เอ๋การให้อาชีพคนนะคะมันดีกว่าให้เงิน มันดีกว่าแบบให้ของรางวัลอะไรมากอะถ้าเราได้ช่วยอะไรน้องหรือว่าทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับครอบครัวพี่เอ๋ได้อะเราก็อยากทำ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ดี้ขออินเสิร์ต